อ้าวสวัสดีครับพบกับพี่ตั้มใน อี พี ที่สองนะครับแหม่ก็เลี่ยงเสียไม่ได้นะครับที่ว่าจะต้องแกะอีกแพ็คหนึ่งนะเพราะว่าคราวที่แล้วเราแกะไปแล้วเนี่ยไม่เจอ การ์ด rare ที่เป็นการ์ด ของเหล่าโกเซนนะนะเป็นการ์ด rare ที่เป็นเซนเซย่านะก็เลยไม่ได้รู้นะครับว่าสีทองเนี่ยมันจะออกมาสวยแค่ไหนนะสำหรับในวันนี้เนี่ยก็นี่เลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับพี่ตั้มก็แกะออกมาจากซองเรียบร้อยนะครับแล้วก็วางเรียงแบบนี้นะครับก็ตั้งแต่ซองที่หนึ่งจนถึงซองที่แปดนะครับไล่เรียงกันแบบแบบเดิมเลยนะก็เดี๋ยวจะได้รู้กันนะครับว่าออพอเรียงแบบนี้เนี่ยในตำแหน่งที่เป็นการ์ด rare เนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งไหนเหมือนเดิมหรือเปล่านะไอ้คราวที่แล้วเนี่ยเป็นซองที่สามนะตำแหน่งด้านบนแบบนี้นะไม่รู้ว่าคราวนี้จะเป็นยังไงนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดในตำแหน่งนี้ก่อนเลยนะจะได้รู้ว่ามันมันใช่ตรงกันหรือเปล่านะครับสำหรับการ์ด rare นะเออเดี๋ยวเปิดตรงตรงนี้ก่อนเลยนะครับในซองที่สามอ่ะก่อนอื่นก่อนที่จะไปเปิดนะครับพี่ตั้มให้ดูซองการ์ดนะครับ Dragon Ball Z นะครับอันนี้เป็นซอง part แรกเลยนะครับที่ทำชื่อเสียงให้กับโอเดนย่านะครับคือพิมพ์ออกมาเป็นสีทองเงาวิ่งเลยนะเดี๋ยวจะลองเปรียบเทียบกับซองเซนเซย่านะครับว่าซองเซนเซย่าที่พี่ตั้มบอกว่าเขาพิมพ์ออกมาได้ค่อนข้างดีและสวยงามเป็นสีทองอลามเลยเนี่ยมันมีความแตกต่างกันด้วยไหมนะ อย่างที่พี่ตั้มบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับว่าเขา ใช้สีทองที่ค่อนข้างฉลาดมากนะครับสีทองอันเก่าเนี่ยจะออกเป็นสีแนวสีเข้มกว่านะครับอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับส่วนทางด้านสีทองของเซนเซย่านี่แม่ใสสุกสกาวมาเลยนะครับก็เป็นทองที่ค่อนข้างสวยนะดราก้อนบอลมันจะค่อนข้างจะสีเข้มไปนะพี่ตั้มว่าพอมันสีเข้มเนี่ยมันดูโบราณดูคลาสสิกนะแต่ว่าพอสีทองที่มันสุกสว่างอย่างเงี้ยมันดูเป็นทองดีนะเนี่ยอย่างโกคอสนะเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดว่าสีเนี่ยมันจะออกแนวเข้มๆเหมือนดราก้อนบอลนะทีนี้พอมันเป็นสีทองเนี่ยนะ คนละทองกันเนี่ยมันก็เลยดูแล้วแยกกันดีนะเออครับอันนี้ก็เป็นความฉลาดของทางโอเดนย่านะครับที่เขาให้สีทองมาได้แบบ เออสวยงามด้วยแล้วก็มีการแยกสีระหว่าง character แล้วก็ background ได้ค่อนข้างจะดีด้วยไม่ใช่ทองล้วนไปทั้งหมดนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดซองที่สามกันเลยนะครับเพราะว่าจะได้รู้นะครับว่ามันมีการ์ด rare อยู่ในซองนี้หรือเปล่านะอ่าแน่นอนเดี๋ยวพี่ตั้มจะตัดด้านหลังนะครับโดยเจาะเหมือนเดิมนะเหมือนกับ อี พี แรกที่เราทำนะครับซองก็จะได้เก็บเอาไว้ได้ด้วยนะครับสวยงามตามท้องเรื่องนะ <laughs> อ่ะเปิดมาแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยส่องไปพร้อมๆกันนะเฮ้ยอันนี้ดูเหมือนจะเป็น บอลเซนหรือเปล่า สีมันมาในแนวทางบอลเซนหรือซิลเวอร์เซน ชิริวดากอนนะ ดากอนชิริวนั่นเองนะอ่าค่อยๆนะครับมาแบบกลับหัวมาเลยนะเดี๋ยวเราพลิกกันสักนิดนึงนะ <laughs> ให้อยู่ในแนวที่มันถูกต้องกันหน่อยนะครับก็ท่าพี่ท่านเท่เลยนะครับเป็นหนึ่งในเหล่าบอลเซนนะในกลุ่มพระเอกของเราเองครับเป็นตัวละครเด่นเลยนะใบนี้พี่ตั้มรู้สึกว่าเอ่อสีมันค่อนข้างจะซีดไปเสียหน่อยนะ ส่วนความเงานะครับก็มีอยู่ในระดับหนึ่งคือมันไม่ใช่เป็นการ์ด rare นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เคลือบไว้ให้มันเงานิดนึงนะ แล้วก็ สีนะครับที่มาเนี่ยพี่ตั้มติดนิดนึงว่าสีเนี่ยมันค่อนข้างจะดูเก่าตั้งแต่แรกเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะ character ของตัวละครก็ได้นะครับคือสีกรอบของชิริวจะเป็นแนวนี้นะอ่ะอีกใบหนึ่งก็พี่ตั้มอยากได้เลยนะครับยังไม่มีเลยซาจิทาเลียสนะครับกับไอโอลอสนะนี่นะครับพี่ท่านที่มาก่อนไปก่อนการเหมือนกันนะครับไม่เคยเจอหน้าค่าตาเลยนะครับมาอยู่ในรูปแบบการ์ดแบบนี้ก็ได้เห็นหน้าพี่ท่านชัดเจนขึ้นนะแล้วก็สีทองนะครับของโกคอสนะมันยังออกเป็นแนวสีเหลืองอยู่นะครับเดี๋ยวยังไงลองไปดูนะครับถ้าแพ็คนี้มีโอกาสได้การ์ดที่ในระดับดีขึ้นไปเนี่ยอยากรู้ว่างานพิมพ์สีทองเนี่ยเขาจะดีหรือเปล่านะแต่ว่าดากอนชิริวเนี่ยเท่าที่ดูตอนนี้ก็คือมันซีดไปหน่อยเท่านั้นเองอ่ะเดี๋ยวมาดูซองแรกกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับเมื่อสักครู่นี้เราเริ่มไปกับซองที่คาดว่าน่าจะเป็น เอ่อซองที่เป็นการ์ด rare นะเออแต่ว่าไม่ใช่นะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะไล่เปิดตั้งแต่ซองที่หนึ่งกันเลยนะ อืมแกะออกมาแบบนี้นะเดี๋ยวรุ้นไปพร้อมๆกันนะครับกับซองแรกนะจะแลออกมาในซองนี้หรือเปล่านะครับเฮ้ยเห็น เซนเซย่านะครับอันนี้ ฝั่งนี้มันก็แบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่าอ่ะลูดลงมาต้องมาดูฝั่งนี้สิเนอะเออต้องมาดูฝั่งนี้จะได้เห็นกันแบบชัดๆว่าตัวอะไรก่อนนะครับ ตัวอะไรวะนะครับออกสีม่วงๆนะครับน่าจะเป็นบอลเซนหรือซิลเวอร์เซนอ้าวแม่นะครับพี่อิกคิของเรานี่เองมาในชุดบ้านๆอีกแล้วนะเออนะครับอันนี้ก็ไปเป็นซีรีส์เซตเดียวกับพี่ชิริวใน อี พี หนึ่งได้นะครับมาในชุดบ้านๆเหมือนกันน่าจะเป็นใบต่อกันนะครับอันนี้ number ที่ห้านะอ่ะหนึ่งใบผ่านไปใบสองเอ้าโหพี่ปูนะครับแม่ก็ซ้ำซ้ำกันไปกับ อี พี แรกนะครับ Cancer Desmark นะครับแม่ก็ซ้ำหนึ่งใบนะสำหรับ ซองนี้นะ ซองต่อไป อ่าเดี๋ยวแกะเหมือนเดิมนะเดี๋ยว อี พี นี้นะครับก็จะได้รู้ด้วยนะครับว่ามันจะมีซ้ำนะครับกับ อี พี เดิมหรือเปล่านะหรือว่าจะซ้ำกันในแพ็คด้วยก็ไม่รู้อ่ะจะได้เช็คเรทซ้ำกันไปด้วยนะอ่าเดี๋ยวค่อยๆแกะกันออกมาเลยอ่าซองก็เก็บไว้เรียบร้อยสมบูรณ์แบบนี้อ่ะลุ้นเลยนะ มาค่อยๆเลื่อนลงมาเลยนะ Silver Saint นะครับออริก้าแคปเปล่านะครับมันจะแม่ซ้ำกับข่าวที่แล้วนะครับแม่เสียลมเปิดใหม่เลยดีกว่านะครับ อ่ะไม่ใช่ต้องมาด้านต้องด้านล่างต้องด้านล่าง อันนี้อะไรไชน่านะครับอ่านี่นะครับก็เป็นตัวละครเด่นอีกตัวหนึ่งเลยนะครับก็ปะทะปะเทอะกับเซย่าในช่วงแรกๆนะครับก็เป็น Silver Saint ทั้งคู่นะครับแม่แต่น่าเสียดายนะครับที่มีซ้ำอีกแล้วหนึ่งใบนะสีสันของไชน่าสดใสสวยงามนะครับคมชัดเหมือนเดิมนะครับตามมาตรฐานการ์ดเอ็นเอา ล่วงซะแล้ว เออนะครับก็ใช้ได้นะครับอ่ะซ้ำหนึ่งใบนะ อ่ะเดี๋ยวไปซองถัดไปกันเลยไหมซองที่สี่เนอะอ่าซองที่สี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันก่อนเลยนะครับกับบอนเซนที่มานะครับนี่ก็เป็นพี่น้องนะครับอิคิแล้วก็ อันโดรเมดาชุนนะเป็นบรอนเซนนะครับที่อยู่ในซองสีทองแบบนี้นะก็สวยงามนะครับก็เป็น ลายของซองนะครับพี่ตั้มเข้าใจว่าน่าจะมีทั้งหมดแปดแบบนะเหมือนเดิมนะครับคราวที่แล้วที่เป็นเซตของดราก้อนบอลใช่ไหมอันนั้นก็มีแปดแบบนะอันนี้ก็น่าจะมีแปดลายแปดแบบให้สะสมเหมือนเคยนะคราวที่แล้วใน ep หนึ่งนะครับก็จะเป็นโกเซนทั้งหมดนะสิบสองคนนะก็ถ้ามากันอย่างละสองก็ ก็หกซองใช่ไหมแล้วก็อีกสองซองก็น่าจะเป็นบอนเซนนะเป็นอิคิกับอันโดเมดาชุนตรงนี้นะครับแล้วก็ที่น่าสังเกตนะครับอิคิเนี่ยจะเห็นเขาสีทองทองด้วยนะเห็นไหมวิงวิงเนี่ยนะเกิดจาก มันเป็น กระดาษฟอยล์สีทองนะซึ่งพอมันพิมพ์แบบนี้เออมันก็ดูแปลกตาแต่ว่ามันสวยดีนะครับแปลกตาในในแนวที่สวยอ่ะคือออกมาแล้วเออทำให้เห็นว่าถ้าเป็นการ์ดในระดับแรนี่คงจะสวยจริงๆเออนะครับใช้ได้เลยนะอ่ะเดี๋ยว ไปลุ้นกันดีกว่านะว่า แพ็คนี้นะครับการ์ดระดับแรเนี่ยจะเป็นตัวอะไรนะแกะเลยนะ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมกันเหมือนเคยนะครับอ่ะมาเปิดเจอด้านบนอีกแล้วนะต้องไปด้านล่างนะเออจะได้เห็นนะโอ้โกเซนมาแล้วนะ โกเซนโอ้โหตัวนี้ยังไม่เคยได้นะครับสกอร์เปียนมิโลนะครับมาแบบ นี่เลยครับครึ่งตัวนะโอ้สวยงามนะครับก็การไล่เฉดสีความคมชัดอะไรสวยงามอยู่ในระดับดีใช้ได้นะครับถึงแม้ว่ามันจะออกเป็นสีเหลืองไปเสียหน่อยนะการ์ดใบนี้ยังไม่ได้ครับวางไว้ตรงนี้เลยพลิกมา อาจารย์คามิวอีกแล้วนะครับใบนี้ก็ก็ซ้ำนะกับคราวที่แล้วกับแพ็คที่แล้วเนอะอ่ะก็ไปครับในซองที่สี่ต่อกันเลยในซองที่ห้านะครับ แม่น่าเสียดายนะ เหมือนมันมีแบบได้ใบหนึ่งซ้ำใบหนึ่งไม่ซ้ำเนี่ย สลับไปมาอยู่ในซองเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ มีใบหนึ่งที่ซ้ำอยู่ตลอดเวลาเลยนะ อันนี้ไม่ดีนะอ่ะ
Okay.
ต่อไปมาลุ้นในซองที่ห้ากัน เฮ้ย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 ดูแล้วแวบๆมาแล้วนะครับ โอ้แต่น่าเสียดายนะครับ ออกแลนะ แต่ว่าไม่น่าจะใช่โกเซนนะมาแบบนี้ เอจะเป็นบอลเซนหรือว่าซิลเวอร์เซนว่านะครับสกายคอร์ส เอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้โหก็สวยงามนะครับ แต่พี่ตั้มเคยเห็นแล้วนะครับ พี่ตั้มจำได้แล้ว ตัวนี้จะเป็นคลอสที่เป็นแบบคอร์สเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ คือเอ่อมีศาสตราจารย์คนหนึ่งนะครับ ที่เขาทำคลอสขึ้นมานะครับ มาบินบินได้อะไรเงี้ยมีมีอันนี้เป็นนกนะอินทรีมั้งแล้วก็จะมีแบบ เป็นเสือเป็นฉลามอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาจะมีทีมเขาจะมีสามคนนะก็จัดอยู่ในกลุ่ม Silver Saint ที่เป็นแบบเกราะที่ใช้เทคโนโลยีในการสร้างอะไรเงี้ยนะแม่ข้อดีก็เป็นใบแลระดับ R ที่ไม่ซ้ำนะครับ แต่ว่าเป็นตัวที่พี่ตั้มไม่ชอบเลยนะ <laughs> แต่ก็สวยงามอยู่นะครับในตัว character นะครับ แล้วก็การทำออกมาอะไรอย่างเงี้ยก็สวยอยู่นะครับเนี่ยวิ้งวับเลยนะเป็น ใบที่เงาดีใช้ได้ครับเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่สีทองตามเป้าหมายที่เราอยากได้เป็นพวกโกคอร์สเท่านั้นเองนะครับ อ่ะ ต่อไปก็เป็นอ่าอีกใบหนึ่งนะครับ คุ้นๆและนะ อันนี้อีเกิลมารีนนะครับอ่าเป็นพี่สาวของเซย่านะครับมีมีเป็นตัวละครที่ อ่ามีบทอยู่เหมือนกันนะอ่าสำหรับ Silver Saint ใบนี้ครับก็ถือว่าซองนี้ไม่ซ้ำนะ ถือว่าใช้ได้ อ่ะเดี๋ยวซองถัดไปกันเลยนะ แม่เดี๋ยวเสียดายนะครับ แลมาออกไปเสียแล้วนะครับ ก็ออกในซองที่ห้าเนะอ่ะมาต่อในซองที่หกกันนะ ปุ๊บเขาให้โอ้โหไม่แบบไม่ต้องลุ้นเลยนะครับฟีนิกซ์อิคินะครับนี่นะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งน่าจะซ้ำนะครับ How Asterion อะไรสักอย่างนึงนะครับ ก็ซ้ำนะครับคือซ้ำกับเจ้าเอ่อแพ็ค ก่อนหน้านี้ใน อี พี ที่หนึ่งนะเออก็ ถือว่าซ้ำเยอะเหมือนกันนะ เท่าที่พี่ตั้มดูตรงนี้นะก็มีไม่ซ้ำก็คือฟินิกซ์อิคินะครับได้หนึ่งใบนะครับ ความสวยงามก็อยู่ในระดับใช้ได้ไม่มีอะไรให้ตินะ อ่ะต่อไปนะครับซองที่เจ็ด เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันนะว่าจะมี เป็นการ์ด rare อีกสักใบหรือเปล่านะ <laughs> แต่คิดว่านะครับขอให้เอ็นแบบไม่ซ้ำก็น่าจะพอแล้วนะ น่าจะพอใจแล้วนะครับสำหรับพี่ตั้มนะอ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับใบนี้อะไรนะครับ คอร์สอะไรวะ เฮ้ยทำไมเหมือนโอ้ใบนี้ซ้ำนะเอ้าอันนี้ก็ซ้ำอีกนะเมื่อกี้เลยนะครับกับฮาวอะไรเนี่ยนะครับ Silver Saint แล้วก็ เปกัสซัสคอร์สก็ซ้ำนะครับกับห่อที่แล้วนะครับแต่ที่น่าเกลียดเลยคือฮาวนะโอ้โหนะครับก็ซ้ำเมื่อสักครู่นะครับที่มาคู่กับอิคิเมื่อสักครู่นี้เลยเวนนะครับก็เปิดซองใหม่เลยแล้วกันนะครับซองที่แปดไปเลยดีกว่านะเสียลม <laughs> ลองดูซิว่าจะเป็นอะไรอ่ะอย่างนี้กันเลยแบบหมดแรงที่จะเปิด <laughs> ก็ยังดีนะครับมีไม่ซ้ำใบหนึ่งก็คือ Arius Mu นั่นเองนะครับส่วนอีกใบก็ซ้ำกันไปกับไลบ้าโดโกนะครับก็ซ้ำกับแพ็คที่แล้วด้วยนะครั้งนี้ซ้ำหรือเปล่านะครับแต่ว่าโดยรวมนะครับมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ใช่ไหมหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดแบบอะนะครับแล้วก็มี N ทั้งหมดหกสิบสองแบบเนี่ยเราซื้อมาแค่ครั้งนี้แปดซองนะครับคราวก่อนที่เปิดไปแปดซองนะครับก็ สิบหกซองนะครับสามสิบสองใบเท่านั้นเองนะครับแต่ว่ามีการซ้ำไปเกือบครึ่งเลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อที่จะต้องพิจารณานะแม่วันนี้ก็รู้สึกว่าการเปิดนะก็ได้แลหนึ่งใบนะครับแล้วก็ตำแหน่งก็เป็นในซองที่ห้านะโอเคนะครับเดี๋ยวยังไงมี อี พี ที่สามต่อแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดู อี พี ที่สามกันเลยครับ